สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเราชุดสามตัวชุดเต็มนะคะ ทุกคนจะเยอะหน่อยเด้อชุดนี้นะคะอ้าวดูเอาค่ะ ชอบชุดไหนชอบตัวไหนค่อยจัดนะคะ ทุกคนเราก็มีตรงมีแต้มให้นะคะ ขอให้เข้าล็อกเน้นอีกนะคะ ขอให้ได้กรีดได้กาสามตัวตรงกันอีกเนาะหวยงวดนี้ จะตรงหรือโต๊ดเนาะขอตรงๆหน่อยเนาะ <laughs> คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อจ้ะผิดพลาดตรงไหนนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะอ้าวดูเป็นแนวทางกันนะคะ ทุกคนถ้าชอบคู่ไหนชุดไหนค่อยติดค่อยตามค่อยจัดไปนะคะ ก็อย่างว่าเนาะแอดก็หาวิธีนะคะ บางทีวินนะคะ บางทีวินมันก็ โอ้ยแต่ว่าวินนี่ก็ชัวร์นะคะ วินนี่ก็เนี่ยแต่นี้อันนี้ก็นี้เราก็หาทำค่ะ หา <laughs> หาเห็ดไปนี่แหละค่ะ เออ เอามาตัดตรงตัดแต้มหาล็อกนะคะ หาล็อกอันนี้เนาะ แต่ถ้าได้น้อยตัวมันก็จะดีนะคะ ก็จะโอเคหน่อย อันนี้ก็เข้าไปที่แต้มสี่ใช่ไหมคะ แต้มสี่ก็ถูกต้องเนาะ หกหกเจ็ดสามหกหกหนึ่งเจ็ดนี่หกบวกหนึ่งนี่เป็นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่นะคะ เข้าไปที่แต้มสี่นะคะ หลักร้อยเข้าหกนะคะอ่าช่วงนี้อ่าแต้มเดินนะคะ ขอให้เดินดีๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าแอดเน้นไม่ได้นะ นี่สองสามสี่ห้านะคะ มันมาหลักหนึ่งค่ะ พอแอดเน้นสองสามสี่ห้ามันมาหลักหนึ่งนะคะ โอ้ยโอ้ยเสียดายนะคะ ไม่ไม่ได้อันนี้แต่ว่าได้แต้มนะคะ ได้แต้ม เอฟ ซี ก็ลองตัดเอาเด้อจ้ะ เอฟ ซี ตัดเก่งอยู่แล้วนะคะ ก็ได้สองชุดเลยนะคะ ทั้งสายตรงสายโต๊ดนะคะ สายตรงสายโต๊ดแล้วก็อยู่ในชุดล็อกที่ตัวเด่นตัวเน้นของเรานะคะแอดก็จะส่วนมากจะใช้หลักร้อยนะคะ ใช้หลักร้อยหกตัวนะคะ แต่ตัวเน้นนะคะ ลิมิตเต็มที่เลยก็คือสามตัวนะคะ ล็อกล็อกแรกนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยแอดก็จะเน้นให้นะคะ ก็ก็เน้นไม่ค่อยเข้า <laughs> เหมือนที่บอกค่ะ เน้นไม่ค่อยเข้านะคะ แต่ก็อยากจะเน้นนะคะ ทุกคนนะคะ บางงวดก็ฟุกเข้านะคะ เอาลองดูเด้อลองพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันเอานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็ปลอบใจ เอฟ ซี ไปหลายท่านเลยนะคะ หลังจากที่เอ่อนอกรัฐบาลไทยนะคะ ก็มาคืนทุนลาวพัฒนาดีใจด้วยนะคะ ได้ทั้งได้ทั้งเจ็ดหนึ่งหกแล้วก็หกหนึ่งเจ็ดนะคะ ทุกคนเนาะได้แค่สองชุดเนาะ ได้แค่สองชุดนะคะ รู้สึกว่าจะได้แค่สองชุดสองสองชุดนี้คือสุด สองชุดนี้คือใช่แล้วล่ะค่ะ มันออกหกหนึ่งเจ็ดนะคะหกหนึ่งเจ็ดเออได้แค่สองสุดเนาะหน้าที่สองไม่ได้นะคะเอามาดูกันงวดนี้นะคะ งวดนี้เราจะได้ตัวไหนกันนะคะ ให้ดูหลักร้อยกันก่อนเลยเนาะหลักร้อยนะคะนี่นะคะ หลักร้อยเอสได้แบบนี้นะคะ ชนกับใครไหมเนาะชุดเต็มนะคะเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ แอดก็เด่นนะคะ ชุดเต็มชุดตัดนะคะ เราเด่นที่ เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะคะ แต่ว่าเราจะใช้แค่สามตัวนะคะ ชุดเน้นนี่ ถ้าเป็นตัวเน้นนะคะ แอดจะใช้หลักร้อยสามตัวนะคะ ที่แอดถนัดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นชุดเต็มนี่จะใช้เอ่อทั้งหมดหกตัวเลยนะคะ แต่เราก็จะอยู่ในล็อกที่สามตัวเนาะ ชุดเน้นของเรานะคะ ก็ขอให้หลักร้อยเป็น เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็น เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ทุกคนนี่เนาะ เด่น เก้าศูนย์หนึ่งสอง ทุกคนว่าล่างมันจะกอดคอกันมาไหม เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะคะ ถ้ามันกอดคอกันมาจะเป็นตัวไหนเนาะ เพราะว่างวดก่อนนี้กอดคอกันมานะคะ เออ เจ็ดหก เนาะ เจ็ดหก เป็นตัวเด่นเลยนะคะ เป็นตัวเด่นเนาะ แอดให้ สี่เจ็ดหก งวดก่อนนี่มันออก มันออก เจ็ดหกหกเจ็ด นะคะ อ่ะ ลองดูเด้อ อ่ะ ถ้ากอดคอกันมาจะเป็นตัวไหนบอก เก้าหนึ่งบ่ หรือจะเป็น ศูนย์หนึ่ง อ่ะ หรือจะเป็น หนึ่งสอง เลขวันแม่บ่ค่ะ หนึ่งสอง นี่ อ่ะ บ่แน่เด้ อีหยังก็สร้างว่าแต่เฮามีนำเนาะ หลักร้อย ว่าแต่เฮามีหลักร้อยนำค่ะ หลักร้อยนะคะ พอเราได้หลักร้อยนะคะ ชุด ชุดสองตัวบนนี่ไม่น่าพลาดนะคะ ไม่น่าพลาดเนาะ โอ้ย ขอให้เข้าเถาะ ชุดเต็มนะคะ หมายถึงชุดเต็มนะคะ แต่ว่าชุดตัดนี่ไม่รู้จะยังไงนะคะ อ่ะ งวดก่อนนี่แอดก็ตัดไม่ได้นะคะ แต่ว่าชุดของมันก็เข้านะคะ เก้าหนึ่งเจ็ด ตรงๆเลยนะคะ แต้มแปดนะคะ สายตรงสายแต้มก็ว่ากันไปค่ะ ลองเอาไปตัดดูนะคะ ลองเอาไปตัดดู ตัดเอาเองค่ะ อ่า นี่นะคะ ชุดเน้นของเรานะคะ นี่ชุดเน้นของเราได้แบบนี้นะคะ ไม่สนดงสนดับหรอคะ <laughs> บ่สนดับหรอคะ ว่าแต่แต้มเขาเอาโลดค่ะ เอานี่นะคะ ชุดเน้นของเราเนาะ ชุดเน้นตัวนี้นะคะ นี่นะคะ เก้านะคะ ก็ได้ตามนี้เลย แอดก็เน้นให้สี่ชุด ศูนย์ก็ตามนี้เลย หนึ่งก็ตามนี้ เราจะใช้แค่สามตัวนะคะ ถ้าเป็นชุดเน้นนะคะ ถ้าเป็นชุดเน้นนะคะ แต่ เก้าศูนย์หนึ่งสอง นี่น่าจับตามองนะคะ ล็อก เก้าศูนย์หนึ่งสอง แต่ว่าสามนี่รู้สึกว่าจะติดดับนะคะ สามกับห้านี่ติดดับหลักร้อยนะคะ เราก็ตัดสามออกเนาะ ตัดสามออก แต่ว่าในชุด ในชุดเต็มนี่ยังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่ อ่า แอดจะใช้ตัวสี่ตัว ชุดสี่ตัวนี้นะคะ ไปจับสามตัวนะคะ แอดจะใช้ชุดนี้เลยนะคะ ไปจับนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ แอดจะใช้นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะคะ แล้วก็ เอ่อ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ นะคะ หลักสิบบน แล้วก็หน่วยบนนะคะ ก็คือ หกห้าสี่สามสองหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็คือชุดสี่ตัวที่แอดจับให้นะคะ เคยจับเข้าไหมแอดไม่เคยเลยค่ะ <laughs> ไม่เคยจับได้เลยนะคะ มีไผจับได้บ่ เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็จับเก่งเนาะ เพิ่นก็ได้แตกสี่ตัวกันไป โอ้ จับแนวใดคือแตกเนาะ เป็นชุดค่ะ ส่วนมากก็จะไปชุดกันเนาะ ส่วนมากก็จะไปชุดกันค่ะ เดี๋ยวดมยาก่อน เอานี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ เราจะเอาไปจับนะคะ เราจะเอาไปจับสามตัวชุดเต็มกันนะคะ เราจะใช้สูตรหกหกหกนะคะ หลักร้อยหกหลักสิบเอ่อบนนะคะหกหลักหน่วยบนหกนะคะแอดก็เลยเรียกสูตรนี้ว่าสูตรหกหกหกนะ <laughs> แล้วแต่สิตั้งชื่อไปจ้ะ เอาเราก็จะทำให้ดูอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขียนให้ดูนะคะ พอไม่เขียนมันก็ไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะแอดก็จะเอาเด่นล้านเนี่ยค่ะ เอาเด่นที่ชนกันกับหลานนะคะ เด่นตัวนี้นะคะที่ชนกันกับหลานนะคะ ในสี่ห้าหนึ่งนะคะ เอาสี่ห้าหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นชุดที่เอ้ยเฮ้ยถ้าชุดชนกับหลาน ถ้าเราเอามาประกบกันมันจะเข้าไหมคะ เออเดี๋ยวแอดลองจับประกบกันเบิ่งนะคะ ลองจับประจบประกบกันดูนะคะ ว่ามันจะมาไหมนะคะ แต่ว่างวดก่อนนี่มันเข้าได้ แต่ว่างวดนี้ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ ต้องลองต้องลอง ลองเฉยๆนะคะ ลองทำให้ เอฟ ซี ดู เอานี่นะคะ บนนะคะ ชน สี่ห้าหนึ่ง ล่าง เก้าสองสาม นะคะ แอดก็จะใช้ สี่ห้าหนึ่ง นะคะ ไปตัดเนาะ แอดใช้ตัดสองตัวไปแล้วนะคะ เหลือตัดสามตัวนะคะ สามตัวชุดเต็มนะคะ เราจะเน้นไปที่ สี่ห้าหนึ่ง นะคะ มาดูกันนะคะ งวดนี้แอดจะใช้เด่นล้านกับเด่นแอดนะคะ เด่นล้านกับเด่นแอดรู้สึกว่าจะเริ่มเดินแล้วนะคะ ของหลานนะคะ ของแอดเริ่มหลุดค่ะ ของแอดไอ้สี่ตัวนั้นมันเริ่มหลุดนะคะ แอดก็เลยอาพักไว้ก่อน ไม่รู้ว่างวดนี้มันจะเข้าไหมนะคะไสบุอยู่ไสบุ อ่า ปกติแอดจะใช้เอ่อตัวตัวที่ไอ้นี่ตัดนะคะ จะใช้สูตรนี้ตัดนะคะ เอาตัวเด่นตัดก่อนค่ะ แล้วเอามาตัดแต้มนะคะ ทุกคน ไอ้สูตรนั้นนะแอดให้ดูแล้วมันให้ตัวไหนเนาะงวดนี้นะคะจำไม่ได้ แล้วแอดเบิ่งก่อน สมมุติก็จักอยู่ใส่ เอานี่นะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มทุกคนนะคะ นี่เนาะลายมือนะคะ <laughs> พี่เอ็นเทเลแนวนี่เนาะเอานี่ละค่ะแอดจะใช้สี่ห้าหนึ่งนะคะ เป็นตัวตัดตัวเด่นนะคะอ่าเป็นตัวเด่นเนาะเด่นบนนะคะ ไม่สนดับใดๆทั้งสิ้นละค่ะขอเคลียร์มันเข่า นี่เนาะ มันก็จะได้ตามนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาตัดแต้มค่ะ ตัดแต้มหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งขอให้แต้มเข้าหรือ เอฟ ซี จะเอาไปตัดแต้มนะคะ ก็ลองดูนะคะ เอฟ ซี จะเอาไปตัดแต้มไหมก็ลองดูนะคะ ให้มันเข้าสามตัวตรงเถิดเนาะ สิออกอย่างเนาะเหมือนอ้านี่ไง ปกติแอดจะใช้สูตรนี้ตัดนะคะ แต่ว่างวดก่อนนี่มันหลุดนะคะ ก็เลยอ่ะพักไว้ก่อน แต่ว่ามันมีสี่ห้านะคะ ชนกันกับร้านอยู่ที่สี่ห้านะคะ โอ้โบเมนบุญสีมาสี่ห้าแล้วบอกโอ้ขอให้เป็นหนึ่งเถอะเนาะ เพราะว่าเราจะได้เม็ดเดียวด้วยนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งมานะคะ แต่ถ้าหนึ่งมาก็ขอให้มาหลักสิบนะคะ เพราะว่าหลัก เอ๊ะ หลักหน่วยนี่เหมือนจะติดดับนะคะ หลักหน่วยแล้วก็ขอให้มันมาหลักสิบเนาะ ถ้ามาหลักสิบเราจะไม่ได้สามตัวตรงได้ทุกคนก็สลับเอาบ่หรือยังไงคะเอาว่ากันไปตามสูตรแล้วสูตรมันหายแนวนี่เนาะ เอานี่แคปเอาเลยนะคะแอดบอ่านเด้อมันหลายค่ะ ทุกคนจะถามว่าแอดล็อกนี้ใช้ได้ตลอดไหมนะคะ แต่ว่าแอดเออยังไม่เคยสังเกตดูเลยนะคะแอดนี่จะทำตามสูตรใหม่ตลอดเลยนะคะทำตามสูตรก็หมายถึงว่าเราเราก็คำนวณตามผลที่มันออกมานะคะ งวดใหม่ต่องวดเลยนะคะ ไม่ได้ใช้เอ่อเป็นล็อกเดิมนะคะ ไม่ได้ใช้เป็นล็อกเดิมนะคะ เห็น เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านถามมาว่าเลขเอ่อล็อกพวกนี้มันใช้ได้ตลอดไหมนะคะหวยแอดก็บ่ได้สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะ แต่ว่าแอดก็ทำใหม่ตลอดนะคะทำใหม่ตลอดแต่มันมันก็วนกันอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นเป็นล็อกตัวใหม่นะคะ เป็นล็อกตัวใหม่ของแต่ละงวดนะคะ ทุกงวดนี่คือทำใหม่ตลอดนะคะ ทุกคนไม่ได้ใช้ล็อกเก่านะคะ แต่ว่าเราทำใหม่ตลอดทำใหม่แต่ก็มันก็วนอยู่แถวตัวเก่าอะสิ <laughs> เอานี่แคปเลยนะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะลายมือแอดคือเป็นเนี่ยนี่บุเอาละค่ะทำตอนดึกมันก็จะอย่างนี้นะคะ อันนี้ของ เก้าศูนย์หนึ่ง เด้อแล้วมาดูหน้านี้หน้านี้ยิ่งเละนะคะ <laughs> หน้านี้ยิ่งเละเอาอันนี้เป็นเจ็ดเด้อจ้ะ อันนี้เป็นเจ็ดเดี๋ยวทุกคนสิอ่านบ่ออก เขียนผิดเขียนถืออยู่เจ็ดเด้อจ้ะนี่เจ็ดจ้ะเจ็ดนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นเจ็ดนะคะนี่โอ้อันนี้เลขบ้านพอดี เอานี่ตามนี้เลยนะคะ หลักสองนะคะสองนะคะสองสี่นี่ก็สวยค่ะสองสี่นี่ก็น่าลุ้นนะคะอ่าตามนี้เลยนะคะแอดกระติกนะคะ อันนี้แอดไม่ได้ไม่ได้ตัดแต้มให้นะคะ แต้มมันแต้มมันตัวไหน เอฟ ซี ก็บวกเอานะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ แต้มเอียงก็บวกเอาแอดบวกให้แค่หน้าแรกนะคะ หน้าแรกบวกกันก็คืออะไรบวกกันได้หกนะคะเจ็ดแปดนะคะสองห้าหนึ่งนี่เข้าแต้มนะคะห่วยมันมันสีมาแล้วบ่หาสองนี่จะทุกคนมันเข้าแต้มหมดเลยเนาะนี่เข้าแต้ม เอ่อห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเนาะอ่ะติ๊กติ๊กแบบคร่าวๆนะคะ ติ๊กแบบคร่าวๆให้ดู เราก็นับค่ะตัวไหนได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเราก็นับแต้มไปนะคะ ก็บวกเอานะคะก็บวกเอาเนาะอันนี้ก็เป็นสามนะคะสามเนาะสามมันติดดับแอดก็ใช้ปากกาแดงนะคะแอดก็ใช้ปากกาแดงทำให้นะคะ เพราะว่าสามมันติดดับค่ะทุกคนนะแคปเลยค่ะทุกคนแคปเลยเนาะอันนี้เป็นชุดใหญ่ชุดเต็มนะคะ ชุดใหญ่ชุดเต็มจะจะอยู่นอกเหนือชุดสรุปนะคะ เพราะว่าแอดเขียนไม่ทันนะคะ ชุดสรุป <laughs> เฮ็ดบ่ทันค่ะมันหลายค่ะ อันนี้มันเยอะหน่อยนะคะแอดก็เขียนไปของแอดนี่แหละค่ะใครชอบก็มาดูนะคะ ชุดสามตัวนะคะ บางท่านอาจจะบอกว่ามันมันเยอะแต่เผื่อมีตัวไหนสะดุดตาค่ะ ทุกคน เผื่อมีตัวไหนสะดุดตาหรือตัวที่ชอบนะคะอาอาจจะมาเออมาดูนะคะ ก็เลือกเอาชุดหนึ่งสองชุดนะคะ เผื่อฟลุกค่ะทุกคนนะคะ บางทีอยากจะไปตัวนี้แต่ถ้าเลือกในล็อกนี้นะคะ มีโอกาสถูกสูงนะคะ เอาอย่างหน่อยก็หา มันเข้าดีไหม มันก็น่าจะเข้าละค่ะ อย่างน้อยก็ได้คู่โต๊ดนะคะ ใครที่ดึงออกมาได้ก็เอาไปทำเป็นหกกลับได้เลยนะคะ แต่ว่าแอดดึงบ่ได้ โอ้แต่บางท่านเพิ่นตัดเก่งเพิ่นก็ได้เต็มๆเลยนะคะ ใครที่ดึงออกมาได้นะคะ ก็จะได้เต็มๆเลยเด้ เออ แต่ถ้ามันเข้าตรงๆนี่มันก็คุ้มนะคะ แต่ส่วนมากมันก็มาโต๊ดบ่อยนะคะ มาโต๊ดบ่อย อยู่ที่สองตัวค่ะ โอ้ยก็อยู่ที่ทุกตำแหน่งอะเนาะ ถ้าตำแหน่งเข้าหมดมันก็ได้ตรงๆหมดละค่ะ เอาขอให้ปังอีกสามตัวตรงนะคะ หรือเราชอบตัวไหนนะคะ เราก็ดึงไปค่ะ ดึงไปแล้วไปทำเป็นหกกลับ บางท่านอาจจะชอบตัวนี้ก็ได้ อ่าเก้าเจ็ดสามนี่ เอาเก้าเจ็ดสามนี่เขาแต้มพอดีได้เลขบ้านแอดพอดีเฮ้ย เก้าเจ็ดสามเดี๋ยวแอดติ๊กไว้ก่อน อ้าวนี่เขาแต้มพอดีเหมือนเนี่ยมันมันไม่เกี่ยวกับตัวเด่นอะไรนะคะ แต่บางทีแอดชอบอย่างนี้เนาะนี่เก้าเจ็ดสามมันเข้าแต้มเก้าพอดีนะคะนี่โอ้เก้าเจ็ดสามอีซอยนี่ เก้าเจ็ดสามเลขบ้านพอดีนะคะ นี่เอาไปทำเป็นหกกลับเนี่ย โอ้คืองามแท้เก้าเจ็ดสาม โอ้แต่อย่างว่ามันเด่นสี่ห้าหนึ่งนะคะ ก็ขอให้เด่นบนหลานอย่าหลุดนะคะ มันมีอะไรบ้างแปดสี่ห้าหนึ่งหรือเปล่านะคะ แต่แอดเอาแค่ตัวชนมานะคะ เอาแค่ตัวชนกับหลานมาเอาลองดูค่ะ ลองวัดดวงดูสักงวดนะคะ ว่าตัวเด่นตัวไหนจะเข้าส่วนมากแอดชอบใช้ตัวเด่นนะคะ แต้มนี่บางทีมันก็หลุดนะคะ บางทีแอดเลยชอบใช้ตัวเด่นนะคะ เอาลองดูสามล็อกนี้ขอให้มันอยู่ในสามล็อกนี้ค่ะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ขอให้มันอยู่ในสามล็อกนี้เนาะ อ่ะ เออเป็นสองเป็นสี่ก็ได้ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อบ๊ายบายค่ะโชคดีแตกสามตัวสี่ตัวตรงนะคะได้ผู้ละหมื่นสองหมื่นอีกเนาะ <laughs> ได้ค่าปลาทูบ่จ้ะอ่าดีใจด้วยกับทุกท่านที่หมานนะคะ มีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดตื่นแอดจะไปตอบคอมเมนต์ให้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โชคดีจ้า